สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมพี่ใหม่นะครับ มาชมรถ MG Z ตัว X กันนะครับ นี่นะครับภายนอกเป็นไงครับโลโก้ MG นะครับอันนี้เป็นสีดำนะครับไฟตัดหมอก ไฟ Daytime โคมไฟโปรเจคเตอร์นะครับ สวยงามมากๆล้อแม็ก two-tone นะครับ ขนาด 18 นิ้วนะครับนี่ไฟเลี้ยวนี้มีกล้อง 360 องศานะครับ ภายในเบาะ two-tone น้ำตาลตัดดำ ระบบออโต้โฮเบรกมือไฟฟ้า ช่องเสียบ USB มีถึง 5 จุดด้วยกันนะครับ ระบบ iSmart หน้าจอ 11 นิ้ว พวงมาลัยแบบสปอร์ต 3 ก้านแล้วก็ EP ต่อมานะครับ EP ที่ 2 เนาะมาดูภายในต่อกันนะครับพวงมาลัย 3 ก้าน multifunction มีระบบการสั่งการด้วยเสียงควบคุม อยู่ตรงหน้าปัดนะครับพวงมาลัยสวยงามมากนะครับแอร์เป็นแบบไอพ่นเครื่องบินพัดลมมี cruise control ตัวนี้ ZS ตัวท็อปนะครับ เป็นกุญแจแบบ keyless push start แล้วก็ก้านปัดน้ำฝนจะอยู่ทางด้านขวามือนะครับ แล้วก็ระบบไฟ มีระบบไฟออโต้นะครับ อัตโนมัติ แล้วก็ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะ แล้วก็ตรงนี้เทิร์นควบคุมการเปิดหลังคา panoramic มาชมด้านหลังกันต่อเลยล้อหลังก็เป็นดิสเบรกเนาะดิสเบรก4ล้อเลย มีระบบตรวจจับลมยาง TPMS ด้วย คิ้วล้อให้มาจากโรงงานเลยนะครับราวหลังคา แล้วก็หลังคา panoramic moonroof โอ้โห คลาสสิกมากๆ บรรยากาศดูดีมากๆเลยดูนะครับ ด้านหลังนั่งสบายนะ มีจุดเบาะยึด ISOFIX ด้วย ช่องเสียบ USB ด้านหลังอีก 2 ช่องด้วยกัน ด้านหลังนี่นั่งดูบรรยากาศ โอเคมากๆเลยเนาะนั่งสบายอะ่ะ แล้วเราก็ไปต่อกัน ด้าน ท้ายนะ ใกล้จะจบแล้วเนาะ ใกล้จะจบแล้วนะครับ ต่อด้านท้าย โอเค นี่เนาะไฟท้าย จะเป็นรูปตะขอไฟถอย เนาะ นะครับมีไฟตัดหมอก ด้านหลังด้วย เนาะ ชุดสเกิร์ตมีเซ็นเซอร์ 3 จุดด้วยกัน มาช่วยระบบ iSmart กระจกหลังเป็นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่ 3 สัญญาณเสาครีบปลาฉลาม เปิดตรงนี้นะครับ ตรงที่โลโก้ ด้านหลังกว้างมากๆเลยนะครับแล้วก็จะมีไฟ ที่ช่วยส่องสว่างด้านท้ายด้วยแล้วก็จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉิน แล้วก็สุดท้ายเนาะสำหรับ EP นี้ จบสำหรับ ZS EV X Plus รุ่นท็อปสุดเนาะ เราเอามา ดูโปรโมชั่นกันดีไหมครับ โปรโมชั่น นะจริงๆทำได้ทั้งหมดเลยนะรถเก๋งเกือบทุกรุ่นเลยตั้งแต่ MG3 ขึ้นไปเลยแล้วก็ ZS ตัวท็อปนี้นะถ้า คุณทำอาชีพ ข้าราชการพนักงานรัฐวิสาหกิจพนักงานบริษัท รับเงินเดือน ผ่านระบบ มีสลิปมีหนังสือรับรองเงินเดือนชัดเจนคุณทำฟรีดาวน์ได้นะครับผ่อน สบายๆ เรทผ่อนเดี๋ยวมาคุยกันในเงื่อนไขแต่ละอาชีพนะครับก็จะต้องมาคุยรายละเอียดกันหรือว่าถ้ามีเงินดาวน์มีงบดาวน์ให้บอกเน้นเป็นดอกเบี้ยถูก ส่วนลดของแถมจัดเต็ม